ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
อันนี้ก่อน10แพ็ค500 FC 10แพ็คมาแน่นอนร่ำรวยร่ำรวยครับอันนี้ก่อน10แพ็คเราก็เปิดกัน 40,000 FC นะ 40,000 FC โอ้โหไม่มาว่ะ ไอ้102ไม่มาเลยมา95ถือว่าดีอยู่ได้มาเชตัวหนึ่งถือว่าดีอยู่ อันนี้เก็บไว้ก่อนไอ้แพ็คฟรีเก็บไว้ก่อน แพ็คฟรีเก็บไว้ก่อนอันนี้ก่อน7อัน7อันอันนี้ก่อน7อันนะ แล้วก็ค่อยไปอันนั้น ไป เอา102มานะ โอ้โหเซอร์เบีย ไอคอนโอ้โห เฮ้ยเหลืออยู่ เหลืออยู่เหลืออยู่ เหลือแพ็คหนึ่งนะเนี่ยเหลือ102กับ105ใช่ไหมเออ เมื่อกี้มัน100เหรอวะเมื่อกี้มัน101นี่หว่า อันนี้แพ็คนี้ได้101เลยนะ อันนี้เหลือหนึ่งอันนี้เหลือใบหนึ่งเหลือ102กับ105เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปลุยอันนี้ดีกว่ามันจะได้กี่แพ็ควะเนี่ยเอ้ยต้องคำนวณก่อนวะ เหลือ 1000 FC ตอนนี้เหลือ 37,000 เอามาก่อนใบหนึ่ง ไป เฮ้ยวอล์กเว้ยเฮ้ยบอลลงดอว่ะ อังกฤษ โอ้โห LM โอ้อาโอ้ ไม่ดีว่ะมา98ว่ะ2 แสน 2 2 3 3ยังไม่รวยเลยวะ <laughs> ยังไม่ถึงเป้าเลยวะ 1000M ยังไม่มาเลยวะ น้องฟาร์มบอกกูให้เปิดแค่รอบสุดท้ายแล้ว เอาไปดิมาหน่อยดิ ฝรั่งเศส โอ้โหเฮียโยริสวะ โยริสมาวะ ไม่มาเลยวะดวงไม่ดีเลยวะ โอ้โห กินตู่ๆแล้วป่ะ น้องฟาร์มอธิษฐานหน่อยครับช่วยอธิษฐานผลบุญผงบุญหน่อยครับ ผลบุญผงบุญอุศลให้ผมหน่อย ผลบุญหน่อย โอ้โห ใครอะ มุลเลอร์101ใบที่สี่ครับ <laughs> มันต้องมาสักใบเดี๋ยววะเฮ้ย ธงโอ้โห แมนยูอะ โอ้โหเฮียโอนาน่าฮะ ไปต่อครับลุยกันต่อ มาสัก 2,000M คือใบเดียวจบเลย 2,000M โอ้โหเฮียเอ้ยอเล็กซิสซานเชส ยังไม่มาวะ5 ใบแล้วนะเนี่ย5 ใบถือว่ายังเจ๊งอยู่ครับ ยังเจ๊งอยู่ ใบเดียวคือจบนะ 2,000 M โอ้โห โอ้แมนอยู่มาอีกแล้วเฮียโอนาน่า โอ้โห เงียบกริบเลยว่ะ ขอพรเทพเจ้ามังกรทั้งสองลูกเอาโอเคพรเทพเจ้าสวยสวยขอบคุณ โอ้ ใบเดียวใบเดียวขอสักใบหนึ่ง เยอรมัน โอ้เฮียกอเซ่ปะเนี่ยโอ้ยเฮียมาอีกแล้ว เอา5 ใบไป ชุดใหญ่เลยไม่ไหวแล้ว5 ใบอ่ะ ไม่ไหวแล้ว5 ใบแล้ว ไม่มาให้ถีบหน้าเลย ไม่ถีบ5 ใบมา 7,500 FC โอ้ย ขอแบะโอนาน่ากับกอเซ่อย่ามาห่าเปิดได้อยู่2 ตัวเนี่ย โอ้ย กอเซ่โมบาย5 ใบก็5 แสงไหมครับ ยอริส กอเซ่ยอริสโอนาน่ามาจังเลยเนี่ยโอ้ย กี่แสงแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ขออีกสักแสงหนึ่งไหม ไป มาหน่อยดี ธง ฮอลแลนด์ ซีบีไอคอนเอ้ยไอคอนว่ะตัวอะไรอ่ะ โอ้โหเฮียคูมันว่ะ อ่ะถือว่าดีอยู่ ถือว่ายังมีนี่อยู่ อุ้ยจอน900 M อยู่อะ หักภาษีตัวกากๆไปก็ เอาวะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึง 1000 M แล้ว เรียกว่าใกล้ถึง 1000 M แล้ว5ใบ มันก็จะเหลือ จะได้เหลือ10,000ให้น้องไว้หมื่นน้องบอกให้เก็บ10,000 FC ไว้5ใบไปเลย ก็จะเหลือเราก็จะเหลือใบใหญ่อยู่102ถึง105 2ใบเดี๋ยวค่อยไปลุ้น102 105 2ใบน้องบอกให้เหลือ10,000 FC ไว้ เอามาดิ5ใบดิเปิดอะไรทีละใบโอ้เสียเวลา5ใบดิ5กุลิตมาจบแล้ว <laughs> อานายมาก็จบแล้วจะมาหรือเปล่า อานายอ่ะ ไป ธง โอ้สกอตแลนด์เฮ้ยทีดาวกิด เอ้ย อย่างนี้ดิ รอตัวว่ะ มาอยู่มาอยู่ ยังไม่รู้ไส้ในอีกนะ มาอยู่มาอยู่ยังไงยังไง ไว้พี่โอ้โหไม่ไส้ในไม่มี มาอยู่มาอยู่เอาหมดแล้วตอนนี้เหลือแพ็คใหญ่แล้วเหลือแพ็คใหญ่แล้วตอนนี้ เหลือ100กับอันนี้ เหลือ2แพ็คนี้นะ เหลือแพ็คใหญ่ ร้อยลุ้น102 105 2ใบ หมังสีโส อะไรวะเนี่ย แพ็คใหญ่2ต่ำๆก็105แล้ววะ ถ้าไม่105คนดูมากระโดดถีบหน้าคู่ผมได้เลยครับ ผมให้ถีบเลย แต่ขอพื้นที่จะลองขอเป็นพื้นตะปูแล้วกันลงไปก็ตะปูซ้ำหลังหมาปะวะ บราซิล เฮ้ยอะไรอะธงอะไรอะ โอ้โหธงอะไรเนี่ย โอ้ประเทศอะไรวะเนี่ย โอ้บากนี่มาโอ้ ธงมันอยู่ทีมชาติอะไรวะเนี่ย ธงอะไร โอ้ย หนักเลยครับโอบากมา โอ้โห200ธง เทศอะไรวะเนี่ย โอ้หนักหนักหนักว่ะ ไม่มาเลยว่ะ อานายไม่มาเลยว่ะ ใช้สูตรหน่อย กดติดตามหน่อย ใช้สูตรกดติดตามครับ กดติดตามหน่อย เอาตัวไหนสองตัวนี้มานะแล้วก็ตัวนี้มาหน่อยนะ กดติดตามมาสามตัวนี้นะสามตัวนี้เหมือนเรา mark มาแล้ว ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย เอามาก่อนพันนี้เผื่อมา หน่อยนะ ตัวอะไรเนี่ย ไอ้มาหน่อย1,500มาหน่อยนะ1,500ซอนฮึงมินตัวอะไรเนี่ย เอามาหน่อยมาหน่อยพาซุมิงถือว่า 1,000 M มาหน่อยนะ ใบฟรี102 105ไป สาร่าอโนอะไรเนี่ยมันมีแต่กองแช่งนั้นเลยวะ โอ้ย นี่ไง ทง โอ้ตะเป็นโอ้ยเยเอโร่ไอ้ห่าเอ้ย โอ้ยไม่มาเลยตัวที่กู mark ดาวไว้ห่า โอ้ยโอ้ยไม่มาสักตัวเลย โอ้ย เอ้ยเหลือ 1,500 เหลือ 1,500 ใบหนึ่งลุ้นหน่อยดิ เผื่อมา กดแม่ง เหลือ 1,500 ใบหนึ่ง โอนาน่า อ๋อไม่ไอ้เหี้ยกอสเซ่ เหี้ย โอ้ย โอ้ โอ้มึงมากันอยู่3ตัวไอ้เหี้ยโยริสโอนาน่ากอสเซ่ เอาผลประกอบการเป็นไงบ้างเนี่ย แต่ได้อยู่ เท่าไหร่เนี่ย900หักภาษี อันนี้800เดซายี่ เอ้ยไม่ใช่ดิเอโร่อีกตีไป 1,500 ละ 2,000 2,200 2,200นี่ว่ะ 2,200นี่ว่ะดูดีว่ะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมครับ